สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับ แล้วก็หุ้นดาว VP นะครับประจำวันที่ 31 มกราคม 65 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 31 กันนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลหุ้นดาวโจนส์ของวัน ศุกร์ที่ 28 มกราคม 65 ก่อนนะครับ สำหรับ ผลนะครับหุ้นดาวโจนส์นะครับวันที่ 28 นะครับผมให้เด่นไปที่ 7 และก็ 8 นะครับ ผลนะครับ5 4 7 6 9นะครับก็เข้ามาที่รูด7นะครับ ในส่วนเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็มาที่5หลักร้อยนะครับ ผลดาว VP นะครับผมให้เด่นไปที่3และก็4นะครับ ผลนะครับ8 2 2 5 3นะครับก็เข้ามาที่รูด3ล่างนะครับแล้วก็เข้าตัวเจาะนะครับ3 5 5 3นะครับ2ตัวนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่5หลัก10ล่างนะครับแล้วก็8หลักร้อยนะครับ ก็สำหรับ สรุปผลของวันที่28นะครับแนวทางถือว่าเก็บได้ทั้ง2ดาวนะครับทั้งดาวโจนส์ได้รูด7นะครับ ดาว VP ได้รูด3นะครับแล้วก็เข้าเจาะ3553นะครับตัวกลับ53นะครับ ก็ถือว่าแนวทางยังเดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับแล้วก็หุ้นดาว VP นะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อกับ หุ้นดาวโจนส์วันจันทร์ที่31มกราคม65นะครับแล้วก็หุ้นดาว VP นะครับ เรามาเริ่มกันที่หุ้นดาวโจนส์กันก่อนนะครับ ในส่วนของหุ้นดาวโจนส์นะครับเหรียญ2ตัวนะครับ ผมคำนวณได้ที่3และก็4นะครับผมฟันไปให้ที่3นะครับ ชุดคู่3นะครับก็จะได้ที่3 2 3 3 3 4แล้วก็35นะครับ ชุดคู่4ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะได้ที่42 43 44แล้วก็45นะครับ ชุด3ตัวนะครับ มาที่0 3 5 1 3 4และก็4 3 5นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ของหุ้นดาวโจนส์นะครับ ตัวที่9 2และก็5นะครับ ชุด2ตัวผมฟันไปให้ที่3 4นะครับและก็35นะครับ ชุด3ตัวฟันไปให้ที่1 3 4แล้วก็4 3 5นะครับให้ไว้2ชุดนะครับ ในส่วนของ3ตัวของหุ้นดาวโจนส์นะครับก็ขอให้แนวทาง เดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับ เรามาต่อกันที่หุ้นดาว VP กันเลยนะครับหุ้นดาว VP นะครับคำนวณไว้ที่1และก็2นะครับ ผมฟันไปให้ที่2นะครับ ในส่วนของ หุ้นดาวีนะครับให้ระวังเบิ้ลหามไว้ด้วยนะครับ มีโอกาสมาได้ 50% เช่นเดิมนะครับสำหรับเบิ้ลหามนะครับ ชุดคู่หนึ่งนะครับของดาวีนะครับก็จะได้ที่14 15 16แล้วก็17นะครับ ชุดคู่2ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็น24 25 26แล้วก็27นะครับ ชุด3ตัวนะครับของหุ้นดาว VP นะครับ ก็ได้ที่6 2 6แล้วก็7 2 5แล้วก็0 2 5นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ คำนวณที่2 9แล้วก็6นะครับ ชุด2ตัวนะครับฟันไปให้ที่25แล้วก็26นะครับชุด3ตัวฟันไปให้ที่725นะครับแล้วก็626นะครับก็ สำหรับหุ้นดาว VP ก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเด่น2ตัวนะครับ1กับ2นะครับชนกับ เด่น3ตัวคือ2นะครับ ส่วนตัวสำหรับหุ้นดาว VP นะครับผมชอบ26นะครับส่วนตัวนะครับ2662นะครับยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ก็สำหรับ แนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับแล้วก็หุ้นดาว VP นะครับ ก็วันนี้นะครับก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ สรุปให้สั้นๆ แล้วก็ครบ ทุกสูตรทุกแนวทางนะครับที่ผมมีนะครับก็เน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ถ้าถูกใจในแนวทางของทางช่องเรานะครับยังไงฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับกดถูกใจกดแชร์ทางช่อง และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาด ในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับสำหรับกับแนวทาง ของหุ้นดาวโจนส์แล้วก็หุ้นดาว VP วันนี้นะครับขอให้เฮงๆกันทุกคนเลยนะครับ รับวันตรุษจีนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวัน ตรุษจีนนะครับขอให้รับโชคกันทุกคนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ